ขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว โอ้ เออ 小巴掌。โอ้สวยงามมากขอเสียงปรบมือดังๆไปแล้ว แล้วอาหมวยลงไปมาให้ร้อนลองไส้ลองผมก่อน อาหมวยชื่ออะไร
มายังเนี่ย
อะไรนะ
มายังเนี่ย
เราถ้าไม่เมาล่ะ
ไม่มาก็มายัง
ขอบใจขอบใจแล้วนี่ชื่ออะไร
หมอเหลียง
อีกทีอีกที
หมอเหลียง
ผมเข้าใจ ลือทำอะไรอ่ะ
ไปขายมัดจังค่ะ
ขายที่ไหน
ตลาดวงสกอค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยขายจนมือพันกันแบบไล่เป็นวันทั้งวันเลย
แสดงว่าขายไม่ดีเลยใช่ไหมอ่ะกลับมาพักผ่อนก่อนเชิญด้านโน้นนะครับขอเสียงปรบมือหน่อย ก็ มันจะมีแปลกๆ